สวัสดีครับ คลิปนี้ที่ผมจะมา พูดเรื่อง วิชาโรงสีนะครับ คือว่า วิชาโรงสีนี่เขาเรียกว่า post harvest technology เป็น หนึ่งใน เขาเรียกว่าเทคโนโลยีหลังการเก็บเกี่ยว นะครับ คือเขา ในหนังสือเนี่ยที่ post harvest technology เนี่ยเขาพูดถึงไว้ว่า หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ย ก็จะมา dryer มาทำแห้ง แล้วก็ storage เก็บ แล้วก็มา milling milling เสร็จก็ไปขาย อันนั้นก็อยู่นอก อยู่นอกของ เลยไปแล้ว เอาแค่จบแค่ milling นะครับ นั่นคือวิชา post harvest technology ในด้าน paddy ข้าวเปลือกนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังนิดนึง ตอนที่ผมไปเรียน ปริญญาเอกนะครับ ดุษฎีบัณฑิตเนี่ย ผมก็เขาให้ทำหัวข้อ ผมก็เสนอ หัวข้อวิจัย เป็น รูปแบบความรู้ เพื่อบริหารจัดการ โรงสีข้าวชุมชน ในจังหวัด นครสวรรค์ ตามหลักทุติยปาปนิกสูตร ชื่อยาวมากนะครับ รูปแบบคือ รูปแบบสำหรับ ไป รูปแบบความรู้ ว่าโรงสีต้องรู้อะไรบ้าง แล้วก็ ไปจัดการ บริหารโรงสี เสร็จแล้ว จัดการแล้วใช้หลักอะไรบริหารหลักทุติย ปาปานิกสูตร ถ้าหากว่าต้องถามท่านมหา หรือพระภิกษุสงฆ์ที่ ศึกษานะครับจะรู้ครับ ว่า ทุติยปาปนิกสูตรเนี่ย เป็นวิชาสำหรับพ่อค้า นะครับที่เราจะได้ยินอริยสัจสี่ มรรคมีองค์แปด อ่า นั่นแหละครับโพชฌงค์เจ็ดอันนั้นคือ คือ แต่ละแต่ละหัวข้อไม่เหมือนกันนะครับ แต่ทุติยปาปานิกสูตรเนี่ยหลายท่านอาจจะไม่เคยได้ยินเพราะไม่คุ้นหู เพราะมันเป็นธรรมะเกี่ยวกับ ใช้สำหรับนัก บริหารหรือพ่อค้าโดยเฉพาะเลย ครับก็มีเรื่องเล่าเยอะครับ ถ้าหากว่าเราไปดูในพระไตรปิฎกครับ ท่านพุทธธรรมโพธาจารย์นะครับ ได้เขียนไว้ ว่า ทุติยปาปานิกสูตร เป็น ธรรมะของพ่อค้า ครับลองไปอ่านดูใน เว็บไซต์นะครับ มีแล้วครับ ก็ ผมก็เสนอไปทำโครงร่าง เสนอให้ professor เขาอ่าน professor นี่ เป็นพระส่วนใหญ่นะครับ ท่านเข้ามาดูดูแล้วก็มีเป็นอาจารย์มหาลัยเนี่ย สองสามท่าน มาเขาเรียกว่ามาฟังโครงร่างวิจัยเพื่อจะอนุมัติให้ทำต่อไป ปรากฏว่าของผมไม่ผ่านครับ เขาบอกที่สุดนี่เราคุยกันเรื่อง บริหารการศึกษานะ เราไม่ได้มาทำโรงสีข้าวเหมือนคุณนะ คุณเป็นเครื่องจักรโรงสีผมรู้ แต่ว่า คุณ ไอ้บริหารการศึกษาเนี่ย มันไม่เกี่ยวกับโรงสีนะครับ ผมบอกครับ ก็น้อมรับครับ แต่ผมคิดว่า ให้ให้ผมอธิบายหน่อยได้ไหมครับ ได้ได้ยินดีทุกคนก็นั่งเงียบฟังผมพูด ผมก็ขึ้นมาเลย ว่า วิชาทำก๋วยเตี๋ยวราดหน้า มีคนสอนในอินเทอร์เน็ต วิชาทำน้ำยาซักผ้า มีคนสอน วิชาทำ YouTube มีคนสอน เย็บเสื้อตัดผม มีคนสอนหมดแล้วครับ เขาก็ต่อจากก็งงเฮ้ย เอวสุจะพาไปทางไหนวะเนี่ย แล้วผมถามเลยครับ เถ้าแก่โรงสีทุกคนในเวลาเนี้ย ประเทศไทยเนี่ยอันดับหนึ่งคือส่งข้าว ออกนอกประเทศ ในตลาดโลกอันดับหนึ่งประเทศไทยมาสามสิบปี แต่เชื่อไหม อาจารย์ไปเปิดดูใน YouTube ก็ได้ไหนๆก็ได้ ไม่มีใครสอนวิชาโรงสี ทำอย่างไรจะสีข้าวได้ดี ทำอย่างไรจะอบข้าวได้ดี ทำอย่างไรจึงจะเก็บข้าวแล้วมีคุณภาพไม่เสื่อม ไม่มีครับ ในโรงเรียนมหาวิทยาลัยเกษตรมีไหม ไม่มีครับ นะ เทคโนโลยีหลังการเก็บเกี่ยว ที่ เอ ไอ ที สอนสอนอะไร สอนวิธีทำนา เนี่ยประเทศไทยสอนทำนา แล้วก็สอนวิธีคัดพันธุ์ สอนวิธี อบข้าว ซึ่งก็ไม่ได้สอน เป็นเป็นวิชาการจริงๆแล้วโรงสีก็มีตำราเล่มหนึ่งว่าสีข้าวได้กี่เกวียน ได้ข้าวต้นเท่าไหร่ข้าวปลายเท่าไหร่นั่นกรมวิชาการก็ทำแล้วก็พันธุ์ข้าวก็อีกเจ้าหนึ่งทำแต่ไม่มีเลยวิชา สีข้าว ผมนะครับ จะเป็นคนแรก ที่จะทำวิจัยดุษฎีเรื่องนี้ ผมจะรวบรวมความรู้ที่ผมมีแล้วไปถามอาจารย์ professor ที่ผมเคารพและมีอยู่ น้อยมาก ที่ผมเคารพที่สุดคือ นะครับ อาจารย์ประดุงศักดิ์วานิชังครับ ท่านสอนเรื่องโรงสีมาโดยตลอด ครับท่านตอนนี้ท่านเกษียณแล้ว แล้วก็มา ช่วยราชการหน่วยงานราชการของกรมวิชาการกรมการข้าวสหกรณ์ก็เชิญท่านไปเป็น วิทยากร นะ ตามที่สหกรณ์เขาขอมา ขอ ว่าอยากจะเชิญอาจารย์มา อบรมพนักงานเจ้าหน้าที่ระดับสูงระดับปฏิบัติการเพื่อจะสีข้าวให้สวยการเก็บข้าวทำยังไงการอบข้าวการทำข้าวให้มีคุณภาพอย่างไร นั่นแหละครับท่านอาจารย์ผมเนี่ย ก็รับ งานกับรัฐบาลมาหลายปีแล้วครับ ด้วยความเคารพนะครับ ครับผมก็ เสนอ แล้วก็ทุกท่านก็บอกว่าครับจะกลับไป ไปไปคุยกันประชุมกันดู ครับ ก็วันนั้น ก็เสร็จธุระก็ย้ายกลับมีอาจารย์ท่านหนึ่ง อาจารย์เนี่ยแหละครับ ประเทืองภูมิพัฒนาคม ที่เป็นอธิการบดีอดีตอธิการบดีราชภัฏนครสวรรค์นี่แหละครับ บอกว่าเยสุดเดี๋ยวผมจัดการให้ ผมเนี่ยเป็นคนที่ขอ กิตติศักดิ์ปริญญาตรีคุณนะ ครับด้วยความเคารพใจครับอาจารย์นี่แหละครับเที่ยวนี้ผมจะทำให้คุณ ผมจะช่วยคุณ ผมจะบอกว่านี่คือการศึกษาการทำดุษฎีบัณฑิตตามอัธยาศัยเพื่อให้นักเรียนและผู้สนใจได้มาเรียน และคุณสุไปทำมา ผมจะมาอ่านอีกครั้งหนึ่ง มาดูโปรเซสมัน แล้วผมจะไปเสนอกรรมการให้ เอา ไว้ใจผม ผมจะพยายามทำเรื่องนี้ให้เป็นตัวอย่างของ ดุษฎีนิพนธ์ ฉบับที่ เอาไปใช้กับ โรงสีข้าว แล้วมันจะพูดถึงการบริหารจัดการในโรงสีเช่น การ วัดความชื้นการอบข้าว อันนั้นแตะต้องแตะนิดๆแล้วมาการสีข้าวนี่แหละครับที่เราจะ ทำให้ พวกโรงสีขนาดกลางขนาดเล็กสหกรณ์ชุมชนต่างๆเนี่ยได้มา เรียนรู้ และอาจจะมาจัดเป็นสัมมนาอบรม นะครับแต่โรงสีใหญ่โรงไหนสนใจ ลูกน้องพัฒนา เจ้าหน้าที่เขาก็มาเรียนได้ เป็นตำราเล่มหนึ่งซึ่ง เอาไว้อ้างอิง ผมบอกขอบคุณอาจารย์มากครับ เพราะผมจะได้ทำอย่างที่ผมฝันไว้นะครับ นี่นะครับ แล้วหลังจากนั้น อีกสองเดือนต่อมาก็ เชิญผมไปพูด ไปให้ อธิบายให้อาจารย์ professor ที่ส่วนกลางที่มจรบางน้อยฟังเขาก็บอกโอเค อ่ะคุณทำมาแล้วกัน ก็จะเฉลยนะครับว่าทุติยปาปานิกสูตรเนี่ย มันคือธรรมะข้อไหน ครับก็เล่ากลับไปยาวนิดนึง ก็มีพ่อค้า สองท่านเป็นชาวพม่า ขับเกวียนไปขายของ ก็ไปเห็นพระเจ้านั่งอยู่ใต้ต้นโพนึกว่ารุกขเทวดา ก็เลยเตรียมอาหาร มีเนื้อเค็มแห้งนะครับ ไปถวาย ให้ พระเจ้าก็ รับ แล้วก็ถามว่าเป็นใคร มาทำอะไรไปไหน ทั้งสองพ่อค้าก็บอกว่าเป็นพ่อค้าครับมาขับเกวียนขายของอยู่แถวนี้ เห็นท่านก็ศรัทธา เลยก็ก็แล้วก็พระพุทธเจ้าก็ตรัสบอกว่านะท่านเป็นธรรมพุทธเจ้าเพิ่งเสวยพิวิตสุขอยู่ยังไม่ได้ไป เผยแผ่กำลังคิดอยู่ คราวนี้สองท่านพี่น้องก็เลยถวายตัวเป็น พุทธมามกะ คู่แรก เป็น ฆราวาสคู่แรกครับที่ได้พระพุทธเจ้า ถวายตัว ครับ ตอนนั้นยังไม่ครบ พระพุทธ อ่า ปัญจวัคคีย์ยังไม่เกิดนะครับ พระพุทธเจ้าก็เลย เผยผม ให้ผมไว้ผมเนี่ย ไป จุดหนึ่ง ว่า ว่ากันว่าแปดเส้นหรือยังไงนะครับอันนั้นต้องไปดูผมอาจจะคลาดเคลื่อนนะครับ สองพม่าชาวว่าสองท่านก็รับไว้ นะ แล้วก็ให้ทำบทหนึ่ง ทุติยปาปานิกสูตร มีว่า จักขุมา ต้องมีสายตาดี รู้ว่าที่ไหน มีแหล่ง ทุนที่ไหนมี แหล่งสินค้าดีราคาดี มาขายแล้วกำไร จักขุมาวิทุโล ต้องรู้จริงเชี่ยวชาญจริง ต้องรู้จริงรู้ว่าสินค้าดีอย่างไรทำอย่างไรถึงจะรู้จริง แล้วข้อที่สาม นิสยสัมปันโนครับ ต้องมี relationship มีเพื่อน มีแหล่งทุนคบเพื่อนดี นี่แหละครับคือธรรมะ สามข้อ ในทุติยปาปะนิกสูตร ทุติยะแปลว่าสองนะครับ นะ ธรรมะข้อที่หนึ่งคือ นั่นแหละครับ อริยสัจสี่ครับ ผมก็เลยนำธรรมะข้อนี้มา แล้วก็ มา ใช้เป็น ตัวขับเคลื่อน วิชาโรงสีข้าวของผม คือต้อง รู้ว่าข้าวไหนดีผมเขียนไว้นะครับข้าวพันธุ์ดีคืออะไรปลูกอย่างไรแล้วมันจะรู้ว่าข้าวดีพิสูจน์ข้าวอย่างไร การซื้อข้าวต้องทำอย่างไร สอง ต้องมีความ เชี่ยวชาญต้องรู้สีเป็น เลือกข้าวเป็นสีแล้วดีจริงอบดีเก็บไว้ดีสีดีได้ข้าวที่ดี นิสยเอ่อแล้วข้อที่สามนิสยสัมปันโน มี relationship ที่ดีมีแหล่งทุนที่ดีรู้ว่าจะไปกู้เงินธนาคารไหนเขาจะให้ประลงทุนรู้ว่าค้าขายอย่างไรจะมีกำไร ต้องคอยจะปล่อยเชื่อให้ใครเชื่อได้ให้ใครเชื่อไม่ได้ นี่แหละครับ ผมก็ทำประมาณทำไปปีนึงครับ โอ้กระดาษไหลริมครับ อาจารย์ประเทืองภูพิทักษ์ธราคมเนี่ย ท่านก็ เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาผมนะครับ ท่านก็ตอนนี้ท่านบอกว่าโอ้ท่านรู้เรื่องโรงสีเยอะเลย นะ นี่ครับ คือ ผมก็จบและรับปริญญาเมื่อปีหกหนึ่งนะครับ เป็นคนแรกและคนเดียวครับ ที่ทำการศึกษา ในเรื่อง การบริหารจัดการโรงสีข้าว ชุมชนนะครับ ผมใช้คำว่าชุมชนเพราะว่าเราจะไป สอนกับ โรงสีชุมชนตามชนบทนี่แหละครับให้เขารู้ว่าการสีข้าวจะทำอย่างไร นะครับแล้วที่ผมจบมาได้เพราะผมไป สัมภาษณ์นะครับ ไปสัมภาษณ์โรงสี สิบเก้าโรงสีครับ ทุกโรงตอบเหมือนกันหมด ไม่รู้แล้วครับ แล้วสีได้ยังไงก็คนขายเครื่องแล้วครับที่ผมซื้อเข้ามาเนี่ยเขาสอบผมวันหนึ่งสีอย่างนี้ปล่อยอย่างนี้ข้าวอย่างนี้ข้าวต้นอย่างนี้นี่เรียกว่าข้าวต้นนี่เรียกว่าข้าวปลายนี่เรียกว่าลำแล้วเขาสีผม ผมก็ลองสี สองวันเขาก็กลับไปแล้วครับผมก็สีอยู่เนี่ยแหละครับ ก็ไม่ถูกแนะนำด้วยนะครับ อ่าผมก็บอกเขาว่าอย่างนี้อย่างนี้เขาก็ขอบคุณว่าเออเดี๋ยววิสูไปทำเรื่องนี้ดีครับวันหลังคนรุ่นหลังจะได้มีตำราไว้อ้างอิงเอาไว้ เรียนรู้ ครับนั่นแหละครับ ทำให้ผมจบเป็นด็อกเตอร์ ที่ มหาจุฬานะครับ โรงเรียนเขาบอกว่าโรงเรียนวัดใช่ครับ โรงมหาจุฬานี่เป็น บริหารด้วย วัดนะครับ แต่ ฆราวาสอย่างผมเนี่ยทุกท่านเนี่ยเรียนได้ครับ สมัยรัชกาลที่ห้า พระราชทานชื่อนามเนี่ย ให้กับ มหาวิทยาลัย สงฆ์สมัยก่อนเรียกวิทยาลัยสงฆ์ มหาวิทยา มหาจุฬา มหาวิทยาลัย มหาจุฬา ลงกรณราชวิทยาลัย สำหรับ เป็นโรงเรียนของ ท่านพระภิกษุนักบวชพระภิกษุแล้วครับได้ เล่าเรียน ปริยัติธรรม อ่าแล้วก็ พระไตรปิฎก ระดับสูง นะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้ก็เลยมาเล่าเรื่อง อ ชีวิต การเรียน จบ ดุษฎี บัณฑิตเนี่ยครับ ขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีครับ และอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมยินดีนะครับ ที่จะ ชมรม วิสาหกิจชมรม หรือ โรงสีสหกรณ์ โรงสีชุมนุมสหกรณ์สกตอยากจะให้ผมไปอบรมเป็น training in-house training ได้นะครับ ผมยินดีที่จะไปแนะนำ สิ่งที่ผมรู้และเรา อาจจะช่วยท่านได้ ใน ส่วนใดส่วนหนึ่งก็ยินดีครับ เพื่อจะได้แบ่งความรู้แล้วก็ได้ใช้ ช่วยกับ ให้ โรงสีข้าวขนาดเล็กขนาดกลางเนี่ย ได้มีความรู้และสีข้าวได้สวย นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ชีวิตของเราคือโรงสีนะครับ ผม Visoot Chitsuthipakorn โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด แปด สอง แปด สอง หก ห้า ครับ ขอบคุณครับ